มีแต่หน้าขาวๆแบบนี้เลย
ใช่
มันเป็นยังไงของเรา
แรกๆก็ใส่หน้าทุกอย่างอะลูก
อา
แต่คราวนี้ลูกค้าบอกว่าเอาหน้าเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลย แบบพอดีน้องเขาแยกไปอีกสาขาหนึ่ง ไปต่างจังหวัด เราก็เลยอยู่คนเดียวก็เลยยุ่งๆหน้าธรรมดาก็เราก็ยังขายดีอยู่เราก็เลยไม่ได้ใส่หน้าเลยคราวนี้
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยปล่อยเลย
ค่ะ
ก็ยังขายดีแป้งก็จะกรอบอะค่ะ
ค่ะ
กรอบแล้วก็ หน้าเขาอะกะทิก็ จะเข้มข้น
เออ
ค่ะ เราอาศัยความแบบเข้มข้น หวานมัน เค็ม สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางประคองวงบุตรดี เป็นแม่ค้าขนมครก ชื่อร้านขนมครกแม่ประคองค่ะ อยู่หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาสามแยกไฟฉาย เริ่มอาชีพเป็นแม่ค้าตั้งแต่พ.ศ. 2540อะค่ะ
เกิดอะไร
ตกงานค่ะ
ตกงาน
ตกงานช่วงนั้นน่ะ เศรษฐกิจแย่
ค่ะ
ตกงานก็เลยจริงๆน้องสาวขายก่อน
อืม
เราตกงานเราก็เลยมาช่วยน้องว่า แบบรองานใหม่อะค่ะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ พอมาก็เห็นน้องขายดีเนาะ แล้วแบบ ในชีวิตไม่เคยคิดจะเป็นแม่ค้าเลยเพราะว่าขี้อายมาก แค่ลูกค้ามองนี่ก็สั่นละแต่พอมาลองขายดูก็
เห็นตังค์
มันเห็นตังค์อ่ะขายดี
เออ
แล้วเราได้เงินทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วโหไม่อยากไปแล้วทำงาน ค่ะ เป็นแม่ค้าดีกว่า ก็ญาติๆกันนะคะ
อา
ญาติให้มา ก็แรกๆก็สูตรก็ยังไม่ค่อยลงตัวแต่ว่าเราก็มาปรับปรุงเรื่อยๆอะค่ะ เพื่อให้ออกมาแบบว่าได้กรอบได้รสชาติแบบนี้ ก็น้องสาวขายก่อนตกเกือบ30 ปีแล้วล่ะ
แต่ตอนนี้น้องสาวก็คือย้ายไปเปิดสาขาที่ต่างจังหวัด
ค่ะอยู่แถวลาดกระบังอะค่ะ
อ๋อ ก็อยู่ชานเมืองทางโน้น
ค่ะ
เขาก็ขายดีเหมือนกัน
ค่ะขายดี
สูตรแบบเดียวกันเป๊ะเลยไหมแม่
ค่ะแต่เขา ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแบบเดิมๆแต่ของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเพิ่มแป้งมาอีกตัวหนึ่ง
พอเพิ่มแป้งมาอีกตัวหนึ่งมันเป็นยังไง
ทำให้กรอบอะค่ะ
เพิ่มความกรอบ
ใช่
สูตรนี้จะเพิ่มความกรอบขึ้น
ใช่ใช่
ก็มีการพัฒนาอยู่ แต่ว่าเอกลักษณ์ก็คือไม่แต่งหน้าเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
แต่งด้วยกะทิอย่างเดียวพอ
ลองพอลูกสาวมาจะลองใส่หน้าดูอีกรอบนึงก็ ลูกค้าก็ยังเอาเปล่าๆเอาเปล่าๆค่ะ
ลูกค้าไม่เอา ลูกค้าชอบแบบนี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นขนมครกแม่ประคองต้องหน้าตาแบบนี้มาตลอด
ค่ะค่ะ
ตอนแรกเลยมีหลายเตาแบบนี้ไหม
ก็เท่านี้แหละค่ะลองเพิ่มแล้วแต่ว่าเข็นไม่ไหว
<laughs> เยอะกว่านี้ก็ไม่ไหว
หนัก ใช่ใช่
น้อยกว่านี้ก็ไม่ทัน
ใช่ใช่
เลยกลายเป็นเดี๋ยวนะ6 เตา5 เตา
ใช่ค่ะ
standard ยืนพื้น
เคยลองเพิ่มแล้วเอาไม่ทันด้วย เอาไม่ทันเวลาสุกแล้วทำไม่ทันไงตอนนั้นลูกยังไม่มาช่วย
ค่ะ การลงทุนเป็นไงบ้างแม่ ลงทุนในตอนยุคแรกๆเป็นยังไง แล้วก็ณปัจจุบันนี้ยืนพื้นอยู่ยังไงบ้าง
ลงทุน แบบไหนอะ <laughs> ก็ เราจะสั่งแป้งมาทีเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ต่อวันเราก็จะจ่ายค่ากะทิอย่างเดียว แป้งน้ำตาลเราจะสั่งมาไว้
แป้งนี่อาจจะสั่งมาเป็นล็อตใหญ่แต่ทีนี้กะทิเนี่ยมันต้องใช้สดต่อวันไอ้ตัวนี้ค่อยใช้วันต่อวันไปอย่างนี้ใช่ไหมกะทิใช้เยอะไหมต่อวัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ วันหนึ่งก็14 โลค่ะ
14 โล
ค่ะ
ที่เป็นหัวกะทิเลยหรือว่า
หัวด้วยหางด้วยอย่างละครึ่ง
อย่างไร
ค่ะ
ใช้ขนาดนั้นเลย
เยอะ
แล้วหมดทุกวันไหม
หมดค่ะ ต้องใช้ให้หมด
แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าลูกค้าเป็นอย่างที่เห็นนี่ก็น่าจะพอดีหมดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วแป้งอ่ะแป้งยังไง
แป้งเราก็ทำ
แป้งต่อวันใช้ยังไง
ต่อวัน3 หม้อเนาะ
สามหม้อหม้อหนึ่งประมาณกี่โลได้
หม้อหนึ่งก็2 โล
ก็6 โล
2 โลครึ่งปะ2 โลประมาณ2 โลครึ่ง
แต่ขายทั้งวัน ร้านเปิดตั้งกี่โมง
ก็ วันหนึ่ง3 หม้อครึ่ง
เริ่มหยอดตั้งแต่กี่โมงเป็นต้นไป
ก็ ออกมาตี 5บางทีตี 5:30สายหน่อย ก็6:30แค่ได้ค่ะ
ทีนี้ก็ยาวไปจนกว่าจะของหมด
ขายได้ ได้ค่ะ
ถึงแบบมืดค่ำสุดเท่าไหร่กี่โมงแม่
ก็5 โมง6 โมง
ของหมดพอดีกลับบ้าน
ใช่ ใช่บางทีก็หมดก่อน2 โมงกว่า2 โมงกว่า3 โมงอะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลานานไหมหยอดหนึ่งครั้ง สุก
กระทะหนึ่งเหรอคะ
ค่ะ
กระทะหนึ่งประมาณ
พร้อมแคะ
15 นาที
15 นาที
ถึง20
หนึ่งกระทะได้กี่กล่องเนี่ยอยากรู้มูลค่ามันต่อครั้งว่า
ได้ 47 บาทค่ะ หยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์ที่กทมเขาไม่ได้ใช้พื้นที่ตรงนี้แค่
ใช่ค่ะ
นอกนั้นเราก็ลูกค้าเห็นเราตลอด
ค่ะ
หน้าธนาคารกรุงเทพมาเมื่อไหร่ก็เจอส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้า
ได้ค่ะ
เท่าที่หนูฟังมาลูกค้าประจำบ้านแม่เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะ
ย้ายไปที่อื่นก็ พอผ่านตรงนี้ก็จะแวะหา
บางคนได้ยินข่าวว่าถึงขั้นตั้งใจขับรถมาแวะซื้อขนมครกทั้งๆที่ไม่มีธุระก็มาอะไรอย่างนี้ก็มีนะ
อื ม
ได้อะไรบ้างแม่ในอาชีพนี้ที่นอกจากส่งเสียลูกแล้ว
ก็ได้บ้านนะคะได้บ้านสองหลัง
จากเมื่อก่อนอยู่บ้านเช่าหรือว่ายังไง
ใช่อยู่บ้านเช่า
โอ้ <laughs> ขายขนมครกซื้อบ้านได้2 หลัง
ค่ะแล้วก็ส่งลูกเรียนด้วย
แถม ลูก 2 คนก็จบป.ตรีทั้งหมดด้วย
ค่ะ
ว้าว แม่มันเคยมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมในอาชีพนี้ที่ว่า
ไม่มีนะ เนาะ
ก็ยังขายได้ตลอดเวลาเรื่อยมาเหมือนเดิม
ไม่มี ค่ะ ขายได้ตลอดค่ะ
ตอนนั้นก็ จบ ราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาคณะครุศาสตร์นะคะจิตวิทยาและการแนะแนวแต่ทีนี้พอไปทำงานแล้วเราแบบว่าเราเจอปัญหาเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรา ตอนนั้นแล้วเราก็จบใหม่เราอยากแบบว่าทำงานที่มันสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำที่แบบว่าเราจบมาแล้วเราจะรักในอาชีพนั้นก่อนแต่ทีเนี้ยพอหลังๆมาเราเริ่มเจอปัญหาเยอะค่ะหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วรายได้ที่ได้อะมันไม่พอที่จะเลี้ยงคนอื่นได้
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าพอแม่เขาแบบว่าไม่ไหวแล้วไม่คือเขาอายุเยอะแล้วค่ะแล้วเราช่วยมาตลอดนะคะตั้งแต่สมัยเรียนนะคะก็คือหนูก็จะช่วยเตรียมของแล้วก็ มาช่วยขายพอเลิกจากเรียนหนังสือก็มาช่วยพอทำงานเสร็จหนูกลับจากที่ทำงานหนูก็ต้องมาช่วยแม่เตรียมของล้างของให้แม่ค่ะ
อืม
ก็คือช่วยมาตลอดซึมซับมาตลอดค่ะ
อืม
จนแบบว่าเราที่ออกมาเลยที่ตัดสินใจออกมาเลยเพราะว่า คือแม่เขาไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คืออายุเยอะแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เลยออกมาเลยแล้วก็มาช่วยตรงนี้แล้วก็คือเราพอเราทำไปได้สักพักเราเห็นว่าเอ้ยรายได้มันดีกว่าที่เราทำงานประจำอีกนะ
เออ
เรารู้สึกว่าเราอ่ะตัดสินใจช้าไป
เออ
ที่จะแบบทำไมเราไม่มาช่วยแม่ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ก็ทำร่วมกันกับคุณแม่ค่ะเวลามีอะไรก็คือต้องปรึกษากันก่อนเพราะว่าแม่เขาจะมีประสบการณ์มาก่อน
ค่ะ อืม
คือเราจะถามแม่ก่อนว่าโอเคไหมแล้วเราก็จะลองดูก่อนค่ะ ว่าเป็นไง ลูกค้าเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการที่ลูกค้าแนะนำเราก็ไปปรับปรุงพัฒนานะคะ
อืม
อย่างส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าหนูจะชอบกรอบๆค่ะแล้วก็ไม่มีไส้ เราก็เลยโอเคเราปรับเปลี่ยนสูตรจากที่เราสูตรเดิมที่เราได้มาเราก็มาพัฒนาเป็นของเราค่ะส่วนใหญ่ก็ลูกค้าจะเป็นลูกค้าที่แบบว่ากินทุกวันกินประจำกินยันครอบครัวเลยค่ะตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นลูกรุ่นหลาน
เออไม่น่าเชื่อเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือแบบว่าเขาย้ายไปแล้ว
เออ
แล้วทีเนี้ยเขาผ่านเส้นจรัญเนี่ยเขาต้องแวะกิน
เออ
เขาบอกว่ากินที่ไหนก็ไม่อร่อย สู้ของแม่อันนี้แล้วแต่กลุ่มลูกค้านะคะแต่ว่ากลุ่มลูกค้าหนูจะพูดเสียงดังว่ากินที่ไหนก็ไม่อร่อย
เออ เออ
คือแบบว่านิ่มแล้วเย็นแล้วก็ยังกินได้คือแป้งไม่แข็งแล้วก็
เออ
กะทิเข้มข้นอร่อย ค่ะ
เหมือนกับคนรุ่นใหม่ที่มองเข้ามาเรื่องของการ ตัดสินใจทำเลือกอาชีพหรืออะไร
ค่ะ ส้มว่าอยู่ที่เรานะคะถ้ากล้าตัดสินใจ คือถ้าเราแบบว่ามีความตั้งใจจริงอะค่ะยังไงก็สำเร็จค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็อย่าง
แต่บางคนก็จะบอกว่าโอ๊ยลูก
ใช่คือแบบจบมาสูง
หน้าตาดีๆทำไมเรียนจบแล้ว
มาทำอันนี้เองเหรอ
<laughs> แล้วทำไมต้องมาเป็นแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนแรกๆแบบว่ามาขายก็โดนลูกค้านี่เหมือนกันค่ะแต่ว่า
เออ
บางคนเขาเข้าใจนะคะบางคนก็เขาก็ ดีที่แบบว่ามาช่วยแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ได้เลยว่าหนูภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ลูกแม่ค้าขนมครกค่ะ
อา แล้วคิดว่าตัวเองจะอยู่กับอาชีพนี้ต่อไปหรือว่ามีแผนพัฒนายังไงในอนาคต่บ้าง
อยู่ต่อไปค่ะอ ยู ต่อไปในอนาคตอาจจะแบบว่าขยายสาขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยก็คือเรายังไม่อยากเสี่ยง
อา
ค่ะเราคือพอเพียงตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราก็มีกลุ่มลูกค้าของเราอยู่แล้ว
ค่ะ อา
ค่ะ
เคล็ดลับเหรอ ก็ขยันแล้วก็ประหยัด อดทน อดทนมากคือแบบ ไม่ค่อยอยากหยุดอะเนาะ คือ มันเห็นตังค์แล้วมันสู้อะ <laughs> หายเหนื่อยเหนื่อยแค่ไหนก็สู้